สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีไม้โกสนมาแนะนำนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำไม้กระถางหกนิ้ว เป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ ขอแจ้งค่าจัดส่งนะครับ ไม้เศรษฐกิจกระถางหกนิ้วก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รวมค่าจัดส่งนะครับก็เริ่มจากกระถางแรกนะครับ กระถางนี้นะครับมีชื่อว่ามัทนานะครับ มัทนาเนี่ยเป็นช่อแบบนี้นะครับ ใบสวยแบบนี้เลย สีกัดเรียบร้อยนะครับ ราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยนะครับเนี่ยกระถางหกนิ้วนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รวมค่าจัดส่งนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ ทักแชทหรือว่าโทรเข้ามาในเบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง นะฮะส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง เก้า เก้า สี่ แปด แปด นะครับมัทนาต้นนี้นะครับหกนิ้วนะฮะ เนี่ยสวยงามนะครับมัทนานะ ต้นนี้นะครับต้นต่อไป ต้นต่อไปนะครับมีชื่อว่าบุษลินนะครับ บุษลินนะครับก็เป็นใบกลมเนาะก็ออกสีเรียบร้อยแล้วครับบุษลินนะครับ อ่าเนี่ยราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับอาจจะได้ทรงแบบนี้นะครับอีกหน่อยก็สามารถถ่ายลงเป็นกระถางแปดหรือกระถางต่อไปได้นะครับเนี่ยเราคัดฟอร์มมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับบุษลินนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมค่าจัดส่งนะครับ เนี่ย ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเพชรอำนาจนะครับเพชรอำนาจนี่ฮะ จัดฟอร์มให้สวยๆแบบนี้นะครับช่อใหญ่เต็มกระถางแบบนี้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับจะได้ทรงแบบนี้นะฮะ เนี่ยสามารถไปลงกระถางอื่นต่อได้เลยนะครับนี่ฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับอ่านี่ฮะ สำหรับเพชรอำนาจนะครับ ต้นต่อไปนะครับต้นนี้มีชื่อว่าเพชรชมพูนะครับเพชรชมพูสีน้องก็จะออกเป็นสีชมพูนะฮะ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเพชรชมพูนะครับน้องก็จะออกเป็นสีกลมๆแบบนี้ครับใบใหญ่เนาะ เพชรชมพูนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยนะครับนี่จะได้ฟอร์มที่ว่า ล้นกระถางเลยนะฮะเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ รวมค่าจัดส่งให้เรียบร้อยลูกค้าคนไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ เนี่ย ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าชมพูทวีปนะครับ ชมพูทวีปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับเนี่ยจะได้ทรงแบบนี้เลย นะใบใหญ่นะครับ สีออกเรียบร้อยนะครับ จะออกเป็นสีชมพูนะครับสำหรับชมพูทวีปนะฮะ นี่ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าลำนาลายนะครับ ลำนาลายเนาะ จะได้ทรงแบบนี้นะครับนี่ สูงนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสำหรับลำนาลายนะ เนี่ย ให้ดูช่อกับยอดนะครับเนี่ยเดินดีทุกต้นเนาะนี่ รากก็แน่นนะครับ ราก หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับลำนาลาย ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเศรษฐีตลิ่งชันนะครับ เศรษฐีตลิ่งชันนะจะได้ทรงแบบนี้เลยกัดสีให้เรียบร้อยหมดทุกต้นนะครับ นี่สีสวยแบบนี้เลยนะเศรษฐีตลิ่งชันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับเนี่ย ลูกค้าลูกค้าคนไหนอยากได้ต้นอะไรนะก็สามารถแคปเข้ามาแล้วก็ทักเฟซเข้ามาหาผมหรือว่าโทรเข้ามาได้ที่ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง เก้า เก้า สี่ แปด แปด ครับเนี่ย สำหรับต้นนี้นะครับมีชื่อว่ารวยทรัพย์นะครับรวยทรัพย์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับรวมค่าจัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะฮะนะรีบจับจองกันนะครับนี่ครับ รวยทรัพย์นะครับสามารถไปตั้งประดับไว้ที่บ้านหรือที่ต่างๆนะครับในร้านค้าเนาะก็สามารถไปติด ไปตั้งโชว์ได้นะครับไปประดับไว้นะครับเนี่ยรวยทรัพย์นะฮะ เนี่ย ต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับ เศรษฐีหาดใหญ่เนาะ ใบก็จะสูงแบบนี้เลยใบใหญ่นะครับต้นจะสูงแบบนี้นะครับ เศรษฐีหาดใหญ่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเนี่ย สำหรับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าต่างหูชาววังนะครับต่างหูชาววัง อ่าเนี่ยให้ใบสองต้นด้วยกันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับต่างหูชาววังเนาะ เนี่ย อ่าสำหรับต้นนี้นะครับมีชื่อว่ากวักทองคำนะครับ กวักทองคำนะจะอยู่ในหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ นะฮะจะได้ได้ทรงฟอร์มแบบนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับฟอร์มจุใจเลยนะ สำหรับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าหยาดมณีนะครับ หยาดมณีนะฮะ ลูกค้าคนไหนกำลังมองหาใบยาวนะครับกระถาง ไซส์มินินะครับก็คือหยาดมณีแต่ว่าฟอร์มก็สวยล้นกระถางแบบนี้เลยนะครับเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเนี่ย ต้นต่อไปครับต้นนี้มีชื่อว่าท่าช้างนะครับ ท่าช้างกระถางหกนิ้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ฟอร์มแบบนี้นะครับล้นกระถางแบบนี้เลยสีกัดออกได้เต็มที่แล้วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเนี่ย ลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเนี่ย ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าแผ่นดินทองนะครับแผ่นดินทองกระถางหกนิ้วให้ไปสองต้นด้วยกันนะครับนี่ฮะฟอร์มเต็มที่แล้วนะฮะนี่ สำหรับแผ่นดินทองนะครับนี่ใบสวยเหลืองอร่ามแล้วนะครับ กระถางหกนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเนี่ย จะได้ฟอร์มแบบนี้ไปเลย สำหรับต้นต่อไปนะครับต้นนี้มีชื่อว่าร่มเกล้านะครับกัดสีให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าคนไหนชอบใบกลมนะครับใบสีแดงแบบนี้นะครับกัดสีแดงเนาะ แนะนำต้นนี้ครับร่มเกล้าเนี่ย กัดเฉดสีให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยคัดฟอร์มมาอย่างดีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับสำหรับร่มเกล้านะนี่ ลูกค้าคนไหนกำลังมองหาร่มเกล้านะฮะกระถางหกนะครับแนะนำต้นนี้เนาะนี่กัดสีเรียบร้อยใบสีกลมแดงแบบนี้นะครับนะ ต่อไปต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสายลุงสยามนะครับเป็นไม้ใบยาวนะครับลูกค้าคนไหนกำลังมองหาไม้ใบยาวสายลุงสยามนะครับต้นนี้แนะนำเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะ คัดฟอร์มมาเรียบร้อยนะครับนี่ครับฟอร์มแบบนี้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่ารวยทันใจนะครับรวยทันใจนะครับสามารถไป ลงกระถางอื่นต่อได้เลยนี่ครับคัดมาเพื่อที่จะไปลงกระถางอื่นนะครับนี่รวยทันใจหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่จะได้ใบแบบนี้เลยครับใบกลมใหญ่แบบนี้นะฮะ เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตอนนี้นะครับมีชื่อว่าราศีเมษนะครับกระถางหกนิ้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับลูกค้ากำลังมองหาราศีเมษก็ต้นนี้นะฮะ สีสวยแบบนี้นะครับราศีเมษ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับมีที่ว่าชื่อว่าท่าวาสุกีนะครับท่าวาสุกีหกนิ้วกัดสีให้เรียบร้อยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับนะลูกค้าคนไหนกำลังมองหาหรืออยากไปเลี้ยงนะครับ เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ กัดสีให้เรียบร้อยนะครับสำหรับท่าวาสุกีเนาะ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าแดงมงคลนะครับ แดงมงคลนี่ฮะ ให้ดูรอบๆเนาะแดงมงคล หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแดงมงคลนะ สำหรับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเทพรักษานะครับเทพรักษาเนาะลูกค้าคนไหนกำลังมองหาอยากได้เทพรักษานะครับก็กระถางหกนิ้วแล้วก็มีให้นะครับนี่ฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับนี่ ให้ดูขนาดฟอร์มนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เนี่ย ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าออมทองนะครับลูกค้าคนไหนกำลังมองหาออมทองเนาะกระถางหกนิ้วใบใบแบบนี้นะครับ ใบออกสว่านนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับเนี่ย ต่อไปนะครับตอนนี้มีชื่อว่านกพลดกนะครับนกพลดกนะครับกระถางหกนิ้วนะครับกัดสีให้เรียบร้อยนะครับนี่ ราคาต้นนี้นะครับก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบบาทรวมส่งนะครับราคาก็จะสูงนิดนึงนะครับสำหรับนกพลดกนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทรวมส่งให้เรียบร้อยนะครับนกพลดกจะได้กัดสีฟอร์มแบบนี้เลย นี่ครับ นี่ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทรวมส่งเท่านั้นนะครับนกพลดก วันนี้ก็จะมาแนะนำกระถางหกนิ้วถึงตรงนี้ก่อนนะครับลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับหรือว่าต้องการสายพันธุ์อื่นแล้วก็สามารถทักเข้ามาคุยกันมาสอบถามว่า ต้องการสายพันธุ์อะไรก็ทางเราก็จะถ่ายรูปให้ดูนะครับวันนี้ก็ ช่องทางการติดต่อนะครับก็ศูนย์หกห้า สองศูนย์สาม สามศูนย์แปดสอง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์แปดแปด สองสองเก้าเก้า สี่แปดแปด ผมก็จะมีทำช่องลิงก์ YouTube นะครับก็จะแปะไว้ตรงนี้นะครับก็เชิญพี่ๆทุกคนนะครับไปกดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจในช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมีไม้กระถางแปดนิ้วนะครับโกสนไม้เศรษฐกิจมาแนะนำนะครับก็จะแจ้งค่าจัดส่งนะครับสำหรับกระถางแปดนิ้วนะครับก็จะอยู่ในราคา สองร้อยบาทนะครับค่าจัดส่งกระถางแรกแปดสิบบาทกระถางต่อไปบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะครับแล้วก็เราจะมาเริ่มจากกระถางแรกนะครับ กระถางแรกนะครับต้นนี้มีชื่อว่ารวยทรัพย์นะครับ รวยทรัพย์เนาะ สามช่อด้วยกันนะกระถางแปดนิ้วนะสีกัดเรียบร้อยนะครับสีออกเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยสำหรับรวยทรัพย์นะครับ อยู่ในราคาสองร้อยบาทนะครับค่าจัดส่งกระถางแรกแปดสิบบาทกระถางต่อไปบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะครับสำหรับรวยทรัพย์นะครับลูกค้ากำลังมองหารวยทรัพย์ในกระถางแปดนิ้วก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับนี่ครับทรงพุ่มแบบนี้นะครับล้นกระถางแบบนี้นะครับเราให้สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับไม่แพงนะครับ นี่ดูสีนะ กระถางต่อไปนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าท่าฉลอมนะครับ ท่าฉลอมอ่าสีแดงแจ๊ดแบบนี้นะครับนี่ฮะ ใบกลมเนาะลูกค้าคนไหนสนใจกำลังมองหาท่าฉลอม สีกัดสวยงามแบบนี้นะครับ แดงก่ำอย่างนี้นะครับ สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นเนาะ อ่านี่ฮะ นี่ท่าฉลอมนะฮะ สำหรับต้นต่อไปนะครับต้นนี้มีชื่อว่าราศีเมษนะครับ ราศีเมษสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ค่าจะส่งกระถางแรกแปดสิบกระถางต่อไปยี่สิบบาทนะครับ ต้นนี้นะครับฉันจะได้ไปสามช่อด้วยกันนะครับต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยรับรองคุ้มแน่นอนครับสองร้อยบาทนะครับกับราคาสองร้อยบาทเนาะ นี่ฮะ ลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถแคปรูปเข้ามาแล้วก็ inbox มาหาผมได้เลยนะฮะนี่ฮะ ต้นต่อไปนะครับ มีชื่อว่าท่าวาสุกรีนะครับท่าวาสุกรีเนาะให้ไปสามช่อด้วยกันสีกัดเรียบร้อยแล้วนะครับให้ดูนะฮะ นี่ สีกัดเรียบร้อยหมดทุกช่อนะครับ นี่ครับจะได้ทรงแบบนี้นะครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับสองร้อยบาท นี่ครับ สำหรับท่าวาสุกีนะครับลูกค้ากำลังมองหาท่าวาสุกีก็แนะนำต้นนี้เลยนะครับทรงแบบนี้เลยฮะ ต้นต่อไปนะครับต้นนี้มีชื่อว่าโชคอุดมทรัพย์นะครับ สองกิ่งใหญ่ด้วยกันเนาะสีออกเรียบร้อยนะครับโชคอุดมทรัพย์นะฮะให้ดูความสวยนะครับ นี่โชคอุดมทรัพย์